ครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Free Fire แล้วนะครับ
Time to slice and dice.
วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มกิจกรรมไอ้ Wonder อะไรวะเนี่ย Streetland นี่ครับกิจกรรมนี้นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ 69 หมุน โอ้ ให้หมุนเหรอ หรือว่ายังไง หมวกฟางธรรมดา หมวกเวียดนาม โอเค หมุนไปเลยครับ เดี๋ยวไอ้ปิดฮะ ไอ้เคชั่นดูท่าทางแล้ว <laughs> มา 69 <laughs> สงสัยเหมาหมดตู้ 99 มา เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่นะ 3,200 กว่าเพชรนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 3,100 มาดูกัน สุดยอด โอ้โห ตัวผู้หญิงก็ได้อยู่ได้อยู่ ใช้แค่2ครั้ง หนึ่งในนั้น ถ้าได้ไอ้นี่ ไอ้นี่ เอ้ย 2ครั้ง เหรอ ไป ช่างมัน ดูท่าทางแล้วมัน <laughs> โอ้โห ส่วนลด 69% เหลือ 300 กว่าเพชร โคตรคุ้มสุดๆ เสือกแล้ว เหมาหมดตู้จริงๆครับ 400 400 อ้าว ผมหมดไปประมาณเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ผมมีอยู่ 3,200 เหลือแค่ 1,100 โอ้โห หมดไป 2,100 เหรอ ก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชุดไอ้สำหรับชุดอะไรวะเนี่ย ช่างมัน <laughs> เดี๋ยวขอเปิดกันแล้วกัน ไหน นี่นะครับ ชุดผู้ชาย เปิดเราสวมใส่เลย ทำไมมันต้องเอามาพวกนี้เดี๋ยว นี่ โคตรเท่ครับตา ดูทรงผมด้วย ดูขอบตาครับ โอ้โห เท่จัด นี่นะครับ สำหรับ ชุด
Time to slice and dice.
สีแดงนี้ ผม หมดไป
Time to slice and dice.
2,100 เพชรนะครับ สำหรับไอ้กิจกรรมนี้นะครับ ผมได้ 69% นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมเพื่อให้ผมไอ้ทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ผมจะมาทำการแจกเพชรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีผู้ติดตามถึงที่ผมพูดไว้ว่าประมาณเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายกติกานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี ครับ
Time to slice and dice.